เย้ กลับมาแล้วนะคะในช่วงนี้กับ So Pop Network Show แน่นอนอย่างที่บอกไปว่าเรามีแขกคนพิเศษที่จะมา Connect with Music กับเราด้วย
ครับ อ่ะฮะ ครับ
ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มเสียงดีหน้าตาดีด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เล่นละครซีรีส์ละครเวที
ครับ
โอ้โห ผลงานเยอะแยะมากมาย แล้วล่าสุดค่ะมีซิงเกิลใหม่ที่หลาย ๆ คนถูกใจมาก ๆ นั่นก็คืออย่าทำให้รักนั่นเองนะคะ
ครับผม
ต้อนรับเลยดีกว่านั่นก็คือน้องเต๋าเศรษฐพงษ์นั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
นี
ั
่
บ
แฟนคลับมาเพียบ
พี่พูด
ครับผม
เลย
ให้ซับดูดีเลยอ่ะ
<laughs>
อ่า
เขาเตรียมมาแต่จริงๆก็เป็นแบบนั้นนะ
ครับจริงๆงั้นให้น้องเต๋าเนี่ยแนะนำตัวนะครับแล้วก็กับพี่น้องชาว
ครับ ครับ
So Pop Network Show กันหน่อยละกันฮะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับสวัสดีแฟนๆชาวโซพ็อปทุกคนนะครับ
ครับ นะฮะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยพี่รู้ว่าปีที่แล้วเนี่ยงานแน่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง
นะคะ
ครับ
เล่นละคร
เออ ค่ะ
ครับ
ภาพยนตร์รวมทั้งมีออก
ครับ
musical ด้วยนะฮะผมไหน
โอ้โห
ใช่ครับ
ลองบอกให้ชาว So Pop Network Show กันหน่อยว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรมาบ้างฮะ
ก็ผลงานแรกก็คือซิงเกิลเดี่ยว
ค่ะ
ครับ
เพราะเธอคนเดียวก็เป็นเพลงเร็วนะออกจากบ้านมาครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ผมแล้วก็ มางานละครเลยก็คือ
ค่ะ
ครับ
เล่นซีรีส์ Coffee Prince ที่
อ่า
อ่าฮะ
ทาง ทรูทำมา
ครับ
อืม
ครับ
รีเมคใหม่ก็ได้เล่นแล้วก็ได้รับบทเป็น Waffle Boy
นี
นะ
ถ้าเป็นเกาหลี
่
ครับ
เป็นคนผมยาวๆครับผมก็
ค่ะ
อ๋อฮะ
เป็น
ครับผม
อีกบุคลิกหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็มี
ครับ
ภาพยนตร์
ค่ะ
ครับ
เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนครับผมได้เล่นกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์
อ่าครับ
อืม
พี่ต้นหอมแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ดาราแบบคับคั่งมากๆเลยครับผมแล้วก็
อ่าฮะครับ
มีผลงานเพลงซิงเกิลที่2 อยากจะ
ครับผม
ค่ะ
มาไหม
อืม
ครับผมก็ต่อเนื่องมาแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็ข้ามปีมาเป็นต้นปี
อืม
อ่าฮะครับ
ค่ะ
ก็มีละครเวทีครับ
ครับผม
ละครเวทีเกี่ยวกับเพลงสุนทราภรณ์
นี่มีโอกาสได้ดูด้วย
อ่าฮะเป็นยังไงครับ
มีได้ไป ดู
น้องเขาน่ารักน้องเขาเล่นเป็นเหมือนแบบก็คือเป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละเป็น
ฮะ ครับ
เป็นคู่วัยรุ่น
ตัวตนแต่เป็นคู่วัยรุ่น
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยคือปกตินะเราจะไม่ค่อยเห็นแบบว่าเด็กสมัยใหม่ได้ร้องเพลงแนวแบบสไตล์ musical เป็นไงบ้าง
อือฮึใช่ฮะ
ก็ยากครับ
ครับ
ยากด้วยแล้วก็เป็นสุนทราภรณ์ด้วยเป็นเพลงสุนทราภรณ์ทั้งหมดเลย
อ๋อย้อนยุค
22เพลง
ค่ะ
ยากมากๆเพราะยอมรับเลยว่าไม่เคยฟังจริงๆจังๆมาก่อน
อืม
ก็คือเราต้องเริ่มหัดใหม่หมดเลย
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ละครเวทีนี้เราใช้เวลาทั้งหมดประมาณครึ่งปี
ครับ
อืม
กับมันรวมเบ็ดเสร็จแสดงจบเลยในครึ่งปีเต็มๆเลยครับเพราะ
ซ้อมจนเล่นจริง
อ๋อ
ได้วิชาความรู้มาเยอะขึ้นมากขึ้นแล้วก็ได้รู้จักกับพี่ๆนักแสดงอีกหลายๆคนเลยครับ
ครับ
อื
อืมมีแบบ
ม
สักนิดได้ไหมขอสักนิด
<laughs> สุนทราภรณ์ใช่ไหมอันนั้นใช่ไหม
อยาก สุนทรภรณ์สักนิดได้ไหม
เอาเป็นเพลงที่
ฮะ
เต๋าร้อง
ครับ
ตอนจีบน้อยหน่า
เอ้
อันนี้เอาเป็นจีบหน่อยแน่แล้วกันเออ
ย
เออขอสักท่อน
อันนั้นจะผอมหน่อยนี้เป็นภาคบวม
อ่า พักบวมพักสองพักบวม
บวมแล้วบวมอืดแล้วอะ
เพียงน้องมัน แลเลย ผิด เคย หรือไทยร้าวรอน
อะไร
อกเหมือนไฟฟอนร้อนรุ่ม สุมไม่เจียนตาย
โอ้โห
<laughs> ประมาณ
กลับ
ตาย
นี้ประมาณ
มาอีก
ดีกว่า
นี้ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้เพราะมาก
โอ๊ย
ครับ
จริง
ขนลุก ไม่เคยมีแบบว่าคนร้องเพลงสไตล์ย้อนยุคแล้วก็เพราะแบบใกล้หูขนาด
ๆเออ ครับ อ่า อืมใช่
ขอบคุณครับ
นี้
คือไม่เคยมีผู้ชายมาร้องจีบมีแต่ผู้หญิงมาร้องจีบ
ไม่มีค่ะปกติ มีแต่หอนใส่ปกติเดินไปแต่ไม่ใช่คนด้วยนะโอ้เนี่ยต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งแล้วก็ปีกว่าๆเท่านั้นกับการเข้าสู่วงการอย่างเต็มตัว
ครับ ครับผม อ่าฮะใช่
ครับ
น้องเต๋ารู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ในวงการบันเทิง
ครับ
ก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเราทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ดีใจมากที่ได้ทำโอกาสหลายๆสิ่งอย่างเช่นร้องเพลง
อืม ค่ะ
ละครเวทีภาพยนตร์ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยากจะทำมันแล้วเราก็มีโอกาสได้ทำมันเราก็อยากทำมันให้มันเต็มที่ให้มันออกมาดีไม่ อยากให้เสียชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วตัวเองชอบบทบาทไหนมากที่สุด
บทบาทไหนมากที่สุดแล้วครับโอ้หล่น
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยอะไรอะไรอะอะไรไหนไหนอะไร
พี่ว่าเดี๋ยวจะแบบว่าขอบคุณค่ะ
ไอ้ยนี่อะไรไหนไหนอะไรอ่ะ
แอบจับมือด้วยเมื่อกี้นี้
<laughs> ชอบบทบาทไหนมากที่สุดล่ะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วชอบทุกแบบมันก็จะแตกต่างกันออกไปครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกันซะทีเดียวอย่างซีรีส์ก็อีกแบบ
ครับ
character หนึ่งอย่างละครก็ character หนึ่งละครเวทีก็อีกศาสตร์หนึ่ง
ครับ
อืม
ครับผม
อืม
ชอบหมดเลย
ร้องเพลงก็อีกศาสตร์หนึ่งครับ
อืม
ครับผมนะเรามาพูดถึงผลงานเพลงกันก่อนแล้วกันนะฮะเห็นผลงานเพลงสำหรับซิงเกิลแรกนะครับเพลงอยากจะมาไหมใช่ไหมครับคือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นลุคที่แบบสดใสน่ารักถูกปะสำหรับตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นเป็นเพลงเศร้าอย่าทำให้รักเนี่ย
ใช่ครับ
นี่
ครับ
เลยขอถามหน่อยแล้วกันว่า ที่มาที่ไปของเพลงนี้เนี่ยมันมายังไงฮะสำหรับเป็นเพลงนี้
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วเราทำเพลงอยากจะมาไหมเสร็จปุ๊บพี่ๆทีมงานก็บอกเลยว่าเอาละถึง
ครับ
คิวของเพลงช้าแล้ว
อ่าฮะ
อืม
ก็เลยถามว่าน้องเต๋าถ้า ความรักแบบไหนที่เจ็บที่สุดสำหรับเต๋าอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่าฮะ
เราก็ ทุกตอบเลย
แฟนคลับเจ็บแทนอ่ะ
เอ๊ะ เจ็บ
ผมก็ตอบไปว่าก็ความรักที่ไม่สมหวังความรักที่
ครับ
อืม
แบบว่าเขามาหลอกให้เรารักเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้รักเราเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อืม
ก็ประมาณแบบแอบรักแล้วก็ โดนหลอกให้รักด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ครับผม
และยิ่งถ้ามาพร้อมกับอีกคนนึงด้วยนะ
อือฮึ
โอ้โห
เป็นแบบสามเศร้ามัน
อ่
อ่า
คงยิ่งเจ็บใช่ไหมน้องเต๋า
า แต่เราไม่มีโอกาสเลือกเพราะเราเป็นแค่ตัวเลือก
โอ้โห
น่า
ถามหน่อยถามหน่อยแล้วกันว่าเออไอเนื้อหาของเพลงกับไอ
ครับ
MV พวกเนี้ยเนี่ยมันมาจากประสบการณ์ตรงของเราหรือเปล่า
MV นี่ยังไม่เคยมีนะ <laughs> ประสบการณ์แบบใน MV นี่ ยังไม่เคยมี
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 อ่า
ครับแต่ว่า
อ่า
เนื้อเพลง
ครับ
ความหมายเกี่ยวกับเพลงเนี่ยเราก็ได้เสนอความคิดของเราออกไปแล้วพี่เขาก็เอาไปให้นักแต่งเพลงแต่งเขียนออก
อ่ะฮะ ครับ
ค่ะ
มาแล้วมันก็มีส่วนคล้ายๆกันบ้างนิดๆหน่อยๆครับผมก็ไม่ใช่ทั้งหมดสักทีเดียวครับ
อืม นะคะ
อ๋อครับผม
จริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้น้องเต๋าก็น่ารักมากส่งแบบว่าเป็นสร้อยที่เหมือนใน MV
ครับ
ครับ
มาให้เราด้วยมาร่วมกิจกรรมแล้วก็นี่ก็เป็นแบบ
ครับผม
ลายเซ็นน้องเต๋าพร้อมกับซิงเกิลล่าสุดเพลงนี้ด้วย
อันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
นะคะแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาแจกกันแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรต้องติดตามอีกทีนึงนะ
ครับผม
ครับ
พูดถึงเรื่องของรักสามเศร้าแล้วเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ถ้าสมมติว่า น้องเต๋าแบบว่ามีเพื่อนก็แล้วกันหรือว่า
อืม
น้องๆแฟนคลับอะไรเงี้ยเขาเจอประสบการณ์แบบเนี้ย
ในนี้อ่าฮะ
น้องเต๋ามีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ทำใจครับ
มันง่ายขนาด
ทำใจเลยนะ
ทำใจยอมรับกับมัน
อ๋อ
ทำใจยอมรับกับมัน
ฮะครับอืม
ใช่เพราะว่ายังไงถ้ามัน ไม่ได้ก็ไม่ได้
ค่ะ
อืม
ถ้า ได้ก็ดี
ได้
เออ
อะไรเงี้ย
ก็ดีเออ
เออ
เราก็ ปลอบแบบนี้แล้วกันตรงๆแล้วก็ทำใจดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับผม
ครับผมก็สู้ๆแล้วกันเป็นกำลังใจให้ครับ
นะ <laughs> สรุปช่วยไหมเนี่ย <laughs> ไม่แต่ก็จริงนะ
อ่า
ฮะ
คือเวลาเจอปัญหาอะไรเงี้ยมันก็มีแต่
ครับ
เข้าใจแล้วก็สุดท้ายก็คือทำใจใช่ไหม
อืม อืม
ใช่ครับ
คือมันต้องเข้าใจเสร็จแล้วต้องยอมรับให้ได้ด้วยนะไม่ใช่แค่เข้าใจอย่างเดียวแต่ไม่ยอมรับก็ดำเนินต่อไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องไป เออ
แน
ไม่น่าหรอกชีวิตเลยไม่แน่
นะฮะอ่าฮะโอ้โห
่
อืม <laughs> อ่ะลองดูว่าจะทำใจหรือว่ายอมรับได้ไหมแต่อย่างน้อยก็มีนะน้องเต๋าเป็นกำลังใจให
ครับ ครับผม อืมนะ
มาฟังเพลง
้
ฮะ
ผมดีกว่าครับ
เออนะ
เออครับผม
ขายของ
<laughs> ขายของกันไป
ครับผม
อ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนอยากดาวน์โหลดเพลงหรือว่าอยากฟังเพลงสามารถหาฟังได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ
ก็ที่แรกเลยครับ www.truemusic.com ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บด้วยแล้วก็ใครที่ใช้ซิม
ค่ะ อืม
True Move อยู่แล้วเนี่ยก็กด
ครับผม
2222 4 ตัวโทรออกเลยแล้วก็บอกชื่อเพลงว่าอยากได้เพลงอย่าทำให้รัก
ค่ะ อืม
ดาวน์โหลดให้หน่อยครับก็เสียเงินปุ๊บได้เลยเป็นริงโทนก็ได้ด้วย
อืม เออ นี
นี่ครับผ่ม
แล้วถ้าไม่ได้เติมตังก็ไม่ได้นะ
ไม่เติมตังค์ไม่
ไม่ได้นะจ๊ะ
ต้องเติม
ได้
บอก
ก่อน
ไปโหลดโฟร์แชร์เสียงไม่ดี
ไม่ดี
เออเสียงไม่ดี
เสียงไม่ดีเสียงไม่ดีครับผม
เออไม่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 เนาะ
อืมนะฮะผม
ครับ
รู้สึกว่าตอนนี้ได้พี่ได้ข่าวมาอีกแล้ว
ฮะ
เออ
ได้ข่าวใหม่เห็นมีภาพยนตร์เรื่องใหม่
ข่าว
โอ้
เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไร
เรื่องประโยคสัญลักษณ์ครับ
อ่านี่เล่นกับใครครับผม
เล่นกับพี่หมิวลลิตาครับ
โห
อ๋อแล้วเนื้อหาของหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
รุ่นใหญ่นะ
เนื้อหาของหนังเรื่องนี้ก็เป็นเกี่ยวกับความรัก ที่ผู้ชายอายุ 20 กำลังรักกับผู้หญิงอายุ
อืม
40
20ปีนะความต่างนะ
โอ้โห นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ผู้ชายเนี่ยอยากจะดูแลผู้หญิง
ครับ
อืม
ซึ่งผู้หญิงเนี่ยมีครบหมดทุกอย่างแล้วก็คือมีทั้งเงิน
อืม อ๋อมีครอบครัว
ไม่ใช่ดิ <laughs> อ๋อครับ
ครอบครัวเขาเป็นมีลูก
มีลูกด้วยอ่า
ด้วยแล้วก็มีครอบครัวแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่กับแฟนก็คือเราเป็นแฟนกันอยู่ตอนนี้
อ๋อ
เป็นความ
อ๋อ
แต่
รักกันกำลังรักกันอยู่
อยู่ในยุคเดียวกันใช่ไหมไม่ได้เป็นรักย้อนยุคอะไรใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ข้ามเวลาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี
ไม่ใช่นะอ๋อโอเคยุคเดียวกัน ไม่ได้ข้ามไม่มีกระจกอะไรอย่างงี้ไม่มี
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหลังภาพ
อ๋อไม่มีโอเคพี่ก็คิดไปนู่นว่าโอเคย้อนไปไม่ไม่
เออ
นะฮะ
ยุคเดียวกันแต่รักคนอายุ 40
อ่าฮะ
กำลังเป็นแฟนกันเลยแล้วก็เป็น
กำลัง
เออ
เหตุการณ์ที่แบบ
โอ้
เป็นแฟนกันอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ เหตุการณ์เนี่ยก็จะเกิดขึ้นว่าผู้ชายเนี่ยก็อยากจะดูแล take care แต่ว่าผู้ชายเป็นแค่นักศึกษาชั้นปีสุดท้าย
อ
เป็นนักืเรียนถ่ายภาพอะไรเงี้ย
ม
ครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่มีรายได้ ยังไม่มีความสามารถที่จะไปดูแลผู้หญิงได้อะไรเงี้ยก็เกิดแบบ
อืม
ปัญหาขึ้นมาเกิดข้อสัญญากันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นเพราะมีไม่ใช่มีแค่เต๋ากับพี่หมิวเท่านั้น
ครับ
ก็จะมีนักแสดงคนอื่นๆเนี่ยที่เข้ามา อยู่ในช่วงเวลานั้นด้วยครับ
อ๋อ
อืมนะฮะ
เมื่อกี้ข้างๆได้ยินมาบอกไม่มีดูแลไม่ได้ก็บอกไม่ต้องดูแลให้เขาดูแลเรา
ครับ
ไม่
จะดีนะจะดีนะ
อ่า
อ่า
แฟนคลับตะโกนมาเมื่อกี้นี้แล้วเป็นยังไงพอได้แบบว่าร่วมงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่หมิวแล้วก็หลายๆคนเนี้ยพี่เขาให้คำแนะนำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผม อืม
ก็พี่หมิวก็ให้คำแนะนำก็คือ ให้เรา ลองเปิดตัวเอง
ครับ
ยอมรับความคิดเห็นจากคนอื่นแล้วก็ฟังแล้วก็มาปรับใช้ให้กับเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
อืม
ก็คือให้ฟังเยอะๆ
ค่ะ
อย่าไปปิดกั้นตัวเองเลยเพราะเราอยู่ในวงการนี้เรามีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ครับผมก็เหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามดูแล้วกันนะ
ครับ
นะคะอ่ะแล้วนอกเหนือจากผลงานทางด้านภาพยนตร์แล้วสำหรับ
ครับนะอือฮึ ครับผม
MV ของทางด้านน้องเต๋าเนี่ยจริงๆก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยชื่อกิจกรรมเป็นว่าอย่าทำให้รัก
ครับ เอาเหรอฮะอ่า
Short Fic Contest ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ากิจกรรมนี้สามารถร่วมสนุกได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็คือ ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เอาเหรอ
ประกาศผลไปแล้ว
เอาแล้วประกาศผลไปแล้ว
<laughs> ประกาศผลไปแล้วก็คือที่ผ่านมาก็ไปจัดกิจกรรมกันก็เชิญผู้แต่ง
อ่า อ่า ครับ
fic เนี่ยที่คนกดไลค์เยอะที่สุด
อ๋
อ่าฮะ
แล้วก็เต๋าอ่านแล้วก็ชอบ
อ อืม
5 เรื่อง
ครับ
ให้รางวัลครับผมก็
อืม
อ๋อ
จัดกันเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยสนุกสนานมากวันนั้นก็มีร้องเพลงมีทานข้าวมีโยนโบว์ลิ่งกันแข่งกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
ฮะ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเป็นเหมือนแบบ fiction อะไรอย่างนี้
เป็นนิยายที่
นิยาย
ฟังจากเพลงอย่าทำให้รักแล้วคุณรู้สึก
อืม
ยังไง
อืม
จินตนาการออกมาเป็นแบบไหนก็ลองเขียนเป็น fiction ออกมาแล้วก็เราจะมีตัวละครให้5ตัวก็คือเหมือนใน MV เลยครับผมก็ตามนั้นแล้วก็ให้เขาแต่งขึ้นมาว่าเขาจะเป็นยังไงเหตุการณ์จะเป็นยังไงเหมือนจะเหมือนใน
อ๋อ ค่ะ อืม
MV หรือเปล่าแต่ที่แต่งมาก็มีคล้ายๆบ้างมีไม่
อ่าฮะ
อืม
เหมือนบ้างมีข้ามไปอีกประเทศนึงก็มีอะไรเงี้ยครับผม
เออ เออ
ก็สนุกดีครับไม่ได้อ่านแล้วก็สนุกดีแล้วก็
อ่า
ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่เคยอ่าน fiction อะไรที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ย
อืม
ที่แรกเลยที่ได้อ่านเพราะ
ที่แรกเราก็ต้องตัดสินด้วยตัวเองด้วยว่างั้นเถอะ
เป็นงานของตัวเองก็ต้องอ่าน
อ่านนะปกติหนังสืออะไรก็ไม่ได้อ่านใช่ไหม
ไม่ค่อยได้อ่าน
โหแต่ว่าก็ถือว่าสนุกสนานกันไปได้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมแต่น้องเต๋าเขาจะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะ
<laughs> ครับผมนะฮะอืมครับผม ครับผม
ครับ
นี่ไงพี่ช้าตลอดเลยไม่ทันว่าจะส่งเรื่อง
อ่าฮะ อืม
เอ้าไม่ทันละ
ของตัวเองนั่นแหละ
เรื่องของตัวเองเลยฮะคือแบบ
เออห้าคน
นะฮะ 5คน
มาจากเรื่องตัวเองเลยนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ของตัวเองไม่มีคิดเอาเองไงเออนะคะ
อ่าฮะผมนะก็ วันนี้นี่เผอิญว่ามารายการ So Pop Network Show ของเรานะครับเผอิญว่ารายการของเราเนี่ยมี
ครับ
topic ครับ topic ของเรานะครับถามว่าหนึ่งเรื่องที่เหลือเชื่อเนี่ยที่คุณเคยเจอเนี่ยเคยเจอเรื่องอะไรสำหรับเต๋า
อือหือ
อืม
เนี่ยมีเรื่องเหลือเชื่อที่อะไรที่เต๋าเคยเจอบ้างฮะ
เคยเจอเหรอครับเหลือเชื่อ
เรื่องเหลือเชื่อไม่คาดฝันไม่เคยคิดมาก่อน
อืมไม่ ตื่นมาปุ๊บเอาดังเลย
เ
เอ
อ้า
ออคิด
อ
ว
<laughs> อะไรอย่างงี้
ก็ไม่เหลือเชื่อก็ยากแล้วคิดเนี่ยพยายามนั่งคิดอยู่นะคิดไม่ออก
อ่า
เพราะมันเหลือเชื่อทุกเรื่องอะไรเงี้ยผม
อื
โอ้
ม
ยเอาไหนแบบ sample สักหนึ่งเรื่องนี้มันทุกเรื่องไหนขอสักหนึ่งเรื่องหน่อย
ก็แบบตื่นมา
ครับ
ก็มีแฟนคลับน่ารักอะไรเงี้ย
นะ
โอ้
มีแฟนคลับคอยเชียร์คอยโหลดเพลง
ย
อ๋
โอ้โห
ไ
ฮะ
อ
ปตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแฟนคลับก็คือเราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะมีแฟนคลับ
ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
เพราะเราอยู่ในบ้าน AF ก็ไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นยังไงพอเราออกมาเราก็เห็นแฟนคลับก็ตามมานู่นนี่นั่นตามไปต่างจังหวัดตามไป ต่างประเทศก็มีซื้อ
อืม
โอ้โหครับ
ตั๋วไปเที่ยวกับเราก็มี
ค่ะ
อืม
ทุ่มเทส่งซองขนมมาชิงโชคจะไปกับ
อ่าฮะ
โอ้
เรา
จะไป
<laughs> แสดงว่าทางนี้ขำเนี่ยต้องส่งไปแน่เลยใช่ไหม
เออ แน่ๆเลยนะฮะ
อ่าเขาทุ่มเทกับเราเขาชื่นชมผลงานเราเขาติดตามผลงานเรามันเป็นสิ่งที่แบบเหลือเชื่อมากๆที่คนคนคนหนึ่งเนี่ยเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งจะมีได้รับความรักแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
อืมนะคะ
ยอดเลยนะครับ
แฟนคลับรักเอ
น่ารักโหเมื่อกี้พูดอย่างเงี้ยก็ละลายผู้หญิงก็ละลาย
อ <laughs> ร้อนใช่ไหมละลายเลยนะ
ละลายเออแอร์ไม่เปิด
<laughs> ไม่ใช่
ใช่
น่ารักแบบนี้แน่นอนว่ามีของขวัญมาให้ด้วยก็เดี๋ยววันนี้จะมาร้องสดๆให้ฟังกัน
ครับ นะฮะ ครับผม
ครับ
อ่าฮะ
กับเพลงอย่าทำให้รักนั่นเองเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันอย่างแน่นอนนะคะส่วนตอนนี้ไปพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับผมนะฮะ
กลัวกลัวยึดเหนี่ยวกับเธอกัน
เย้ ยังคงอยู่ในช่วงพบจับนั่นเองนะคะแล้วก็อยู่กับหนุ่มหล่อเสียงดีหนึ่งคน
ครับผม ครับผม อ่าฮะ ใช่แล้วล่ะครับแล้วตอนนี้นะครับหนุ่มๆของเราเนี่ยก็พร้อมแล้ว
หนุ่มเดียว
หนุ่มเดียวนะฮะหนุ่มเดียวของเรานี่ก็พร้อมแล้วนะครับไปฟังกันเลยครับกับเพลงอย่าทำให้รักครับ
ไปเลย
เหงาคำที่เธอบอกกันทุกคืน เธอต้องการสื่ออะไรให้ฉัน อยากให้ดูแลเธอ หรือแค่เอ่ยพร่ำเพ้อไปวันๆฉันไม่เข้าใจ คำว่าเป็นห่วงที่เธอให้มา ใคร คนอื่นๆได้ไปบ้างไหม ไม่อยากฝันข้างเดียว เธอหากว่าเธอเห็นใจ คนคนหนึ่งที่แอบคิดถึงเธอ อย่าทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก กลัวกลัวทุกอย่างคือรักข้างเดียว กลัวกลัวยึดเหนี่ยวกับเธอเกินไป อาจกลับใจไม่ทัน วันที่เธอเผยใจ อย่าทำอะไรให้ฉันคาดหวังเลย อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก Oh, oh, yeah. อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับโอ้โหพร้อมมากๆ
<laughs> มันเศร้า
เมื่อกี้ยังจีบอยู่เลยนะจีบอยู่เลยนะดูดิลิ้มบอกลาแล้วอะ
จริงๆ <laughs> คุณร้องไห้มากกว่า
อ๋อ
อ่ะต้องบอกว่า
ครับ
ครับ
เพราะกว่าแบบใน
อืม
MV อีกเนอ
ขอบคุณครับขอบคุณค
เออนะฮะ
ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
รับ
ครับผม
ใครอยากฟังแบบเพราะๆแบบนี้ก็ต้องดาวน์โหลดของจริงใช่
นะฮะ
ดาวน์โหลดเลย
ครับ
ไหมคะน้อง
ครับผม
ผมนะ
เต๋าอ่ะอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเชิญค่ะ
เชิญครับ
ที่ www.truemusic.com นะครับผมก็เข้าไปสามารถดาวน์โหลดเพลงนี้ได้แล้วนะครับอย่าทำให้รักหรือว่าใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์
ครับ
True Move นะครับผมก็กด
ครับผม
2222 4 ตัวนะครับโทรออกแล้วบอกชื่อเพลงได้เลยครับผม
ครับผมนะฮะ
นะ แล้วช่องทางการติดต่อ
ว้า
<laughs> ว้าว
ว้าว
ช่องทางการติดต่อ
ค่ะ
ครับ
ก็ไปที่แฟนเพจของ AF Channel ได้เลย
ครับผม
ค่ะ
ครับหรือว่า Twitter ของเต๋าเองนะครับเต๋าเพียงพอก็คือ
อืม
หนาวเพียงพอ
TAOPHIANGPHOR ครับผม Instagram ก็เหมือนกันครับผม
อืม ค่ะเต๋าเพียงพอเหมือนกัน
ครับผม นะฮะ
ครับ
นะแต่ถ้าใครอยากติดตามภาพบรรยากาศในวันนี้แน่นอนเดี๋ยวเราจะรวบรวมไว้ใน Instagram ของเราด้วยนะคะก็สามารถเข้าไป
ครับผม อ่ะฮะ ครับผม
follow กันได้ที่
ครับผม
pop_tv นะคะหรือว่าใน Twitter หรือว่า
ใช่แล้วนะครับนะฮะ
Facebook ของเรานั่นเองนะคะก็ Pop Live TV นั่นเองค่ะ
ครับผมได้ใช่แล้วครับอืม อืม
ส่วนในมือของเราสองคนนะเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดเพลงนี้นี่แหละอย่าทำให้รักน้องเต๋าเอามาฝากด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
ครับ
มีลายเซ็น
นี่นะ
ใช่ครับ
นะคะ
ฮะลายเซ็นด้วยนะครับอืม
ติดตามกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาแจกกันอย่างแน่นอนนะคะให้น้องเต๋าฝากผลงานอีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนๆชาวปอของเราเชิญค่ะ
ครับผม ครับผม
ครับผมตอนนี้ก็ฝากเพลงอย่าทำให้รักนะครับผมเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะก็อยากให้แฟนๆชื่นชอบแล้วก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันแล้วก็ MV เพลงนี้ด้วย
ครับ
ครับผมก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมก็
ค่ะ
ดูกันเยอะๆนะครับฟังกันเยอะๆนะครับผมก็อยากจะได้ยินกระแสตอบรับมีอะไรก็คอมเมนต์กันมานะ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่
อืม อืม
ทางช่อง3เรื่องคู่ปรับสลับร่าง
อ่า
เล่นกับพี่แพทณปภาเรื่อง
ฮะ ครับ
เออ
นี้ก็สนุกเช่นกัน
ค่ะ
ครับ
เพราะพระเอกเป็นนักเต้น
อืม
นางเอกเป็นนักว่ายน้ำ
อืม
ก็แน่นอนว่าต้องมีฉากเต้น
แล้วว่ายน้ำ
เต้นเต้นเต้นใน
และว่ายน้ำแล้วก็
เด้อ
น้ำ
มีครบทุกรสชาติเลย
ทุกรถ
อ่า
สุขเศร้าเหงาหงอยมีหมดนะครับ
นี
โอ้โห
แต่ที่
นะฮะ
่
สำคัญผมต้องเล่นเป็นผู้หญิง
อ้า
เอ้ย
ก็คือสลับร่างกับพี่แพท
อ๋อ
อ๋อแล้วเราต้อง
ฮะ
ก็คือ
ไปเป็นนักว่ายน้ำแทนหรือว่าไป
ครับ
เป็นไม่ได้เพราะหุ่นไม่
เป็นนัก
เป็นไม่ได้
ได้ผู้หญิง
อ๋อ
อ๋อเออนี่กำลังคิดเลย
แล้วก็ไปใส่ชุดว่ายน้ำผู้หญิงอ๋อ
แต่ว่าจะม
กำลังคิดเลย
ไม่ใช่นะ
ีต้องสอน
ครับอืม
พระเอกว่ายน้ำ
นี
เออ
ก็ต้องติดตามด้
่
อ่าฮะ
วยแล้วก็ ภาพยนตร์เรื่องประโยคสัญญารักครับผมตอนนี้ปิดกล้องแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะได้ชมกันเร็วนี้ครับผมกับเพลง
อืม
อ่า
แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์นี้ด้วยชื่อ
ครับ อ๋อ
อืม
เพลงว่า
ร้องเองเลย
สัญญารัก สัญญารัก
อ่า
วันที่ 3มิถุนายนนี้
อ๋อ
ครับผมอ่า
ค่ะโอ้โห
เดี๋ยวเราจะได้ปล่อย ตัวอย่างมาให้ฟังกันก่อน
อ๋อมี teaser ลงมา
ค่ะ
ครับ
ก่อนนะ
ผลงานเพียบเลยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นติดตามกันดีๆก็แล้วกันวันนี้ขอบคุณน้องเต๋ามากๆที่มานะ
จ้าผมอืม ครับผม
So Pop Network
เออ ครับ
ขอบคุณมาก
Show กับเรา
ผมขอบคุณ
ครับยินดีเลย
ด้วยนะ
นะฮะ
ครับผม
คะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาใหม่นะครับกับ
ขอบคุณมากครับ
อืม
ยินดีแน่นอน
เพลงใหม่มาเลยนะฮะครับผม
แน่นอนครับครับผม
โอเคครับสำหรับช่วงนี้นะครับพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ารับสายหน้าไมค์ครับ
ใช่แล้วค่ะโทรมาขอเพลงสองเพลงจ้า
บ๊ายบาย